สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการโอนเงินกับ GMT ผ่าน Monox นะคะ ก่อนอื่นเข้าสู่ระบบของ Monox นะคะ หลังจากนั้นกดไปที่ส่งเงิน เลือกธุรกรรมใหม่ด้วย GMT หลังจากนั้นคุณจะได้รับรหัส OTP Code ทางข้อความนะคะ ให้ใส่ลงไปแล้วก็ทำการกดอนุมัติได้เลย นี่คือหน้าหลักของ GMT นะคะ กดไปที่ส่งเงิน หลังจากนั้นเนี่ยให้ทำการใส่จำนวนเงินที่ต้องการจะส่งกลับประเทศไทยนะคะ กดถัดไปได้เลย ไปที่ขั้นตอนถัดไปได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะเป็นการส่งเงินให้กับผู้รับที่ประเทศไทย หากว่าคุณมีรายการที่เคยทำการส่งอยู่แล้วนะคะ สามารถเลือกที่รายการได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าต้องการจะส่งไปที่ผู้รับคนใหม่ให้กดไปที่ผู้รับผลประโยชน์คนใหม่ได้เลยค่ะ ใส่ชื่อจริงนะคะ พร้อมนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ เลือกธนาคารนะคะ ใส่หมายเลขบัญชีลงไป หลังจากนั้นกดถัดไปได้เลยค่ะ สรุปรายการโอนนะคะ ตรวจสอบรายละเอียดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นทำการกดอนุมัติ การชำระเงินให้กดที่บัตรเครดิตค่ะ ใส่หมายเลขบัตรเครดิต 16 หลักลงไปนะคะ วันหมดอายุนะคะ ปี แล้วก็ CVV CVV คือรหัสหลังบัตร 3 ตัวนะคะ หลังจากนั้นกดยืนยันคำสั่งซื้อของคุณ เรียบร้อยค่ะ เงินของคุณกำลังเดินทางไปสู่ประเทศไทยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามเพิ่มเติมอยากสอบถามเรานะคะ ติดต่อเราได้ที่รายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ